อันนี้คดีหุ้นสื่อนะผมทำนายทายทักนะว่าคดีหุ้นสื่อนะพิธานะไม่มีบ่วงหรอก
ครับ
ครับ
แต่พิธาจะไปติดบ่วงโน่นน่ะบ่วงว่าด้วยเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ตอนนี้รุ่นสื่อเนี่ยจะมีการเบิกความ ไอ ที วี
จะมีพยานไต่สวนมาสามปากก็คิดว่าน่าไต่สวนจบไวเดียววันเดียวนะ
ไอทีวีเนี่ย
อาจจะ
วันที่ยี่สิบธันวา
เอ้า แล้วทางผู้บริหารไอทีวีตอนนี้มีไหม
มี
ใครอ่ะ
ก็ประธานน่ะประธานไอทีวีที่ชี้แจงว่ายังทำสื่ออยู่
อ๋อ โอ้ยประธานเพื่อนผมคงปากสั่นแน่นอน
อ่า
ขึ้นไปให้ปากคำ
อ่าประธานคือ ไอ ที วี เนี่ยจะชี้ขาดเพราะว่าตอนนี้ ประเด็นเดียว ที่เป็นข้อกังขา
ครับ
ที่ว่าคดีคุณพิธาจะตัดสินเนี่ย
อืม
ไอ ที วี ยังทำธุรกิจสื่ออยู่ไหม
อ่านี่ที่เขาสู้ที่เขาสู้
อ่า
ครับเพราะ
ฝั่งเนี้ยที่เขาสู้เรื่องนี้
เนี่ยแค่นี้ครับ
ครับ
การถือหุ้น สี่หมื่นสองพัน
หุ้น
หุ้นในฐานะ ทั้งส่วนตัวและผู้จัดการมรดกของคุณพิธาเนี่ยมันมีผลต่อไอทีวีหรือไม่ถือหุ้นสื่อทำสื่อจริงหรือเปล่า
อืม
ครับ
เจตนารมณ์ที่มันมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวเจตนารมณ์ของไอทีวีที่สู้กับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ บอกว่าคุณคำสั่งปิดไม่ให้ผมทำสื่อเนี่ย ผิดผมสู้คุณ
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
อืม
คือประเด็นเรื่องที่บอกหุ้นมรดกจบไปแล้ว
ใช่
เพราะมันพิสูจน์แล้ว
อืม
และก็ไม่เขาเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีข้อสงสัยว่าเป็นหุ้นหุ้นของคุณพิธา
ไม่มีข้อสงสัย อ่า
เออ
เพราะหนึ่ง ในใบหุ้นไม่ได้วงเล็บว่าในฐานะผู้จัดการกองมรดก
ชื่อส่วนตัวพิธาครับ
และ สอง
ครับ
วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคุณพิธาโอนให้น้องได้ทันที
เออ
อ่า
แปลว่ามีมีกรรมสิทธิ์
ไม่มีเพราะคำถามคือคุณพิธาเนี่ยจะเสี่ยงตามคุณไอ้ไอ้
อ่า
ธนาธรนะเ
คุณธนาธรไหม
เออ
พราะปีหกสองคุณธนาธรก็ถูกพิพากษาให้พ้นสภาพสส
ครับ เพราะหุ้นสื่อ
เพราะหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดีย
เสือ
ใช่
อ่า
นะ
เออ
ซึ่งวีลักษณ์มีเดียตอนนั้นชัดเจนทำหุ้นสื่อแต่ข้อต่อสู้ของคุณธนาธรในขณะนั้นคือโอนไปแล้ว
ครับ ครับอ่าอันนั้นคือนั่นคือนั่นคือเรื่องของหุ้นสื่อแต่
อ่า ต่างกันต่างกัน
ครับ
ยังมีคดีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลและแน่นอนครับเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลย่อมเกี่ยวข้องคุณพิธาด้วยเพราะเป็นกรรมการบริหารพรรค
อ่า แน่นอน กรรมการบริหารพรรคหลายคนเนี่ย
เป็นหัวหน้าพรรค เออ
หนึ่งหนึ่งสองจะชี้อนาคตของก้าวไกลโดยแท้ถ้าผิด
ครับ ครับ
อืม
ความผิดถึงขั้นยุบพรรค
ครับอืมใช่ไหม
ทำไมอ่ะหนึ่งหนึ่งสองมันถึงสำคัญครับคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยว่ากันว่าจะเปิดปากพยานเนี่ยรอบนี้ประมาณหกถึงเจ็ดคนนะ
หกคน
อ่า
หกคนอาจจะบางคนไม่มาก็ตัดทีหลังแต่เรื่องนี้เนี่ยมีข้อสังเกตอย่างนี้คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยนะอดีต
ใช่
ครับ
ทนายเนี่ยไปยื่นเมื่อวันที่สิบหก
อืม
รู้ไหมคุณ ธีรยุทธ์เป็นใคร
ใครอ่ะ
ทนายความไง
แต่เป็นใครคนที่ยื่นยุบพรรคไทยรักษาชาติ
อ๋อตอนนู้นนะ
ฮะ
คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกัน มีหลายคน
<laughs>
โอ
ยื่นหนึ่งในนั้นคือคุณธีรยุทธ์
้
แต่นี่คือว่าเออศาลใช้
โอ้
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่นะครับและกล่าวหา
ธีรยุทธ์เนี่ยกล่าวหาว่าการหาเสียงว่าจะแก้กฎหมายประมวลวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
อืม ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
ครับและก็ไปยื่นปั๊บเนี่ยวันที่สิบสองกรกฎาคมเกือบเดือนนะ
เนี่ย จุดใหญ่ที่สุด
อ่า
อ่า
ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติรับคำร้อง
มิถุนากรกฎา อ่า
แล้วตอนนี้เรียกพยานเอกสารส่งไปส่งมาก้าวไกลแก้ข้อกล่าวหาทั้งหมดสามสิบเจ็ดครั้ง
แน่นอนครับยี่สิบห้า
ครับ
ธันวาจะมีการไต่สวน
อืม เบิกความไต่สวนเป็นนัดแรกคงไม่จบนัดเดียว
เมื่อ แล้วก็ต้น ไม่จบนะเดียว
โอ้ทั้ง
ไม่จบนัดเดียว
วันนี้เยอะนะ
ถ้าหกปาก
หก
อันนี้เยอะ
เนี่ยคง
ปาก
คงสู้กันเยอะนะ
อันนี้เยอะ
ครับก็คาดว่า
ครับ
น่าจะจบ น่าจะพิพากษากันไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์
กุมภา
ศาลไอ้สภาเปิดพอดี
โอสภาเปิดแล้วช่วงนั้น
สภาเปิด
เออ
โอ้อนาคตของก้าวไกล
ครับ
อนาคตของพิธา ล้วนผูกพันกับการเมืองไทยทีเดียวต้องติดตามกันด้วยความระทึกทีเดียวนะ
เออครับ
เพราะพิธาตอนนี้ต้องบอกว่าเขาคือซุปเปอร์สตาร์
ครับ
อ่า
อ่ามีนัยยะมีแรงดึงดูด และก็การเมืองไทยในปัจจุบันนี้ก็เป็นการเมืองไทยที่ต้องพิจารณาเรื่องตัวบุคคลก้าวไกลสร้างปรากฏการณ์เรื่องหนึ่งไม่มีใครรู้จักสสเลยครับ
อืม
แต่เป็นสส
แน่นอนครับการโดนไม่โดนของคุณพิธาหรือว่าไกลมีผลต่อทิศทางการเมือง
ใช่ครับ
อืม
ย้อนไปดูว่าเวลาเปิดไต่สวนพิพากษาเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ดูกรณีแรกเลยกรณีของคุณทักษิณทักษิณ
ทักษิณ ทักษิณตอนนั้นก็เรื่องของการซุกหุ้นปี
ทักษิณ อ่า
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คะแนนพลิกผันชนะกันแปดต่อเจ็ดตอนนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีสิบห้าคน
ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
นะมีคะแนนพลิกผันคน
แปดอยู่คนเดียวที่โผล่เข้าไปพรวดเดียวแล้วทำให้เกมเปลี่ยน
ครับ อ่าเป็นอดีตอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาจำได้ไหม
ใช่ไหมแปดต่อเจ็ด
ศาสตราจารย์กมลทองธรรมชาติ
อ่า
เออ
ผมจำได้แม่นเลย
ครับ
ตอนนั้นก็คือแปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ด
อ๋อตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญห้าคนเพิ่งมาเปลี่ยนเก้าคน
สิบห้าคน อ่า
เอ้าตอนคุณสมัครศูนย์ทรเวช
ครับทำกับข้าว
ไต่สวนไหม
ไม่ไต่สวน
ไม่ไต่สวนไม่ไต่สวน
มีเหตุจากเอกสารครบแล้วไม่ต้องไต่สวน
มัน มันชัดเจนมันชัดเจนหนึ่งเขาเขาไปเอาเอกสารเห็นคลิปเรื่องทำกับข้าวรายการนะ
เอาชัดเจนชัดเจนชัดเจนไม่ซับซ้อน
สอง รับเงิน
อ่า
เพราะบัญชีจ่ายเงินเดือน
ไม่ไม่ต้องไต่สวน
อ่าไม่ซับซ้อน
ไม่ต้องไต่สวน
เออ
เอาพอต่อมาคุณธนาธรเปิดไต่สวนไหม
เปิดไต่สวน
ไต่สวนดิ แต่ส่วน
เดี๋ยวไต่สวนรอบหนึ่งคุณทักษิณรอด
ฮะ
ครับ
เอ่อรอบคุณธนาธรไต่สวนแล้ว
ไต่สวน
ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอด
รอดไหม
ไม่รอด
มันหนึ่งต่อหนึ่งนะ
อ่า
มันเกี่ยวอะไรกันมันคนละคนเทียบไม่ได้
มาตอนคุณพิธาเนี่ยโดนคำพิพากษาเจ็ดต่อสอง
ครับ ใช่ใช่
รอบนี้คุณพิธาคุณศักดิ์สยาม
ครับ
ไต่สวน
ไต่สวน คุณคุณพิธาเรื่องสื่อคุณศักดิ์สยามเรื่องโนมินี
อ่า
เพราะต้องดูนะครับตอนนี้
เรื่องความขัดแย้งทางผลประโยชน์ในฐานะรัฐมนตรี
เรื่อง คือ
ถูกต้อง
และถือหุ้นใน
เรื่องยังถือหุ้นอยู่
อ่า
นะฮะเขามีร้องงั้น
และบริษัทนั้นไปรับงานของกระทรวงคมนาคมตอนนั้น
ใช่หลายพันล้าน
อ่าก็เป็นการพิสูจน์
ไม่รู้ว่าผมอะลุ้นลุ้นระทึกยังไงไม่รู้เวลาไต่สวนมันใจมันตึกตัก
ไม่เกี่ยว
แน่นอนคนขึ้นศาลเนี่ยพี่โอขึ้นศาลบ่อย
มันใจเต้นตุ๊บๆข้าแต่ศาลที่เคารพครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกทีไหม
ก็อย่างที่บอกครับพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วถึงวันนี้ก็เป็นพรรคอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นบทบาททางการเมืองก็ชัดเจนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาทั้งคุณพิธาทั้งคุณก้าวไกลผลออกมาอย่างไรล้วนกำหนดทิศทางทางด้านการเมืองต้องลุ้นกันว่าคิดว่าน่าจะตัดสินคดีทั้งคุณพิธาและก็ก้าวไกลเนี่ยแล้วรวมถึงของคุณศักดิ์สยามที่ชอบด้วยเนี่ยน่าจะเป็นกุมมกราหรือว่ากุมภาปีหน้าต้องลุ้นนะครับ